เอาตัวตีเข้ามา มาเลย
โอ้ย
เอา ผู้ใดกลายไปวันนึงมาคือลิงแท้
โอ้ย
ตาดีตัวละเนาะ
จังไหนจังหูว่าคือลิง
ฟังเสียงบัดย่างนั่น
ฟังเสียงบัดย่างบ่คือลิง
เออ
เอ้า ไม่ยังบัดเนี่ย บอกเอาดนตรีมาเอาเอาเทปมาเอาเทปมายังมาเทปตัวเนี่ย
เทปมาละบ้านเจ้าอันตู้เย็นหมดพ่อไง
โอ้ย
คำว่า
อันนั้นมันหับยังหัน
กอง
กองกอง
กองจังไดมาห่างแท้
โอ้ยอย่าดูถูกถูกห้อยได้
โอ้ยว่ามันถังขยะ
แน่ คือว่าของสันของพวกเจ้าซื้อแพงปันใดเดี๋ยวนี้
โอ้ยกองมุข่อยซื้อสองแสนบาทเด้อ
ของตัวค่อยก็แสนคือกัน
แสนบาทบ่
แสนลำบากที่สิหามาได้ โอ้ย
อย่าดูถูกมากเพราะท่านเดี๋ยวเบิด เอาออกมา
มีอยู่
เก้าอี้น้ำเก้าอี้น้ำ
โอ้ยทีมข้าเจ้าแม่
เอาตัว ครบทีมแล้วตัวนี้ไหม
ครบทีม
โอ้โอ้คือกล่องตัวละตั้งใส่กันแล้ว
ก็คือกองนั่นแหล้วตั้งใส่กันเนาะ คันเอาไว้คนละม่องเขาก็เอื้นซะเลย
โอ้เขาเอื้นกอง
บ่
เออใส่ในมือกองได้ป่ะเนี่ย
ค่อยนี่แล้ว
เนี่ยอย่าคุยเลยนะ
บ่ได้คุยนะ
มาตีบ้างเนี่ยนะ
มาเอาไม้มาสิตี
โอ้ยตาบอดบอดจะเป็นยังดู
เอาก็ ตาบอดด้วยขาบ่บอดได้
มาพี่
ใส่กอง
จูงกันมาพี่จูงกันมาพี่
พี่
จักตุ่มไปใส่ดิหัน
อันภูมิตากับพายางไปทั่วทีอีกได้ โอ้ย
ไม่ยัง
ยังล่ะ
ตามเล็กนี่
จังไหนจังหูว่าเล็ก
มันแก้น
มันแกน
เอานั่งนั่งสิดี
นั่งเลยบอก
เออ
อ่ะ
โอ้
ว่าแล้ว
เว่าเดี๋ยวนี้ล่ะ
จ้าเจ้าว่าตะเหิง เอาอันว่าหยัง
มึงนั่งบ่ถึกทาง
เอาว่าถึกทางจะได้กันนั่งถึกปะนี่ตัว
บ่ถึก
คือวางสัตว์
กองอยู่ทางหลังคน
เอาไปไว้หาสแต็กยังทางหลังคุณ
นั่น
เอามาไม้มาสิตีให้มันแล้วมันทั่วดิ
มึงจะตีไปใส่บ่มีคนเบิ่งอยู่ทางนี้คนเบิ่งอยู่ทางหลังโพน
คนเบิ่งอยู่ทางหลัง
เออ
เอามีตาสันบ่
กลับหลังหัน
ปีนไปปีนไป
กล่องอยู่ทางหลังมึงเนี่ย
โอ้มันหันได้เนาะโต๊ะนี่เนาะ
เออ
อุ้ยมันคืออยู่มองตัดผมแต่ว่า เอาเอาเอาจอนบางก็ได้เด้อ
มิตากูละสินีผูมึงออกนั่น
ทั้งตาบอดทั้งหูบ่มีบัด
เอาเอาเอาเศร้าเศร้าอย่าบอกกันโดดเอาล่องกองล่องกอง
ลองกองลองกองลองกอง
กิโลจากบ้าน
ฮะ
อันลองกองกิโลจากบ้าน
โอ้
อยากกินหวานๆอยู่ได้เห็นว่าดิ
มันบ่แม่นผลไม้
ไผ่ว่าลองกองนะผลไม้แน่นอนบักงอกก็คือกันส้มโอก็คือได้
บ่แม่นหมากลองกองลองสาด
หมาก
กูบอกมึงนี่หมายถึงลองตีกวางเบิ่งสนิกูเลยว่าลองกองลองกอง
โอ้ยมึงก็บ่ย่านกูอยากอายเนี่ยเนาะ มึงก็บ่บอกเลยว่าอันทดสอบกอง อุ้ยลองกองลองกอง
เอาพี่นี่ไม่ตีนะ
ไหน
ไม่ตีกองมัน
ตี
ตีตี
เอา
อันลืมอันนึงได้
บ่
ไม่อยาก
อันดังพิฉันไม่ไปถือ
ลืม
อ่ะลองมึง
นั่น
เดี๋ยวมึงอยู่ซื่อๆมึงอยู่ซื่อๆอันนี้ลงนี่เนาะมาหันเนาะเออตีคือเก่าละ
สิร้อยกูหัวสักตัวนี้ เออ
เอออ่ะ
เออ
ได้การ
เฮ้ยอย่าง่ายเด้อ
ฮะ
อย่าง่ายออกจากมองมันได้
งานมันเป็นหยัง
กันตีบ่ถือนะอายเพิ่นได้
เออ
เอออันมือพินไผบาด
ฮะ
มือพินบาดเนี่ย
อีฉันนี่นะคะ
ฮะ
อีฉันมือพิน
ป้าดปู่เจ้าคือมีความสามารถบ่ทุกคนใช่ปะ
สุดยอดนะคะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ
โอ้เก่ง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 เออ
ครับ
เดี๋ยว
กะยานเพิ่นย้ายไปเด้อ
ให้กูลองกินก่อนโอเคแล้วค่ะ
โอเค
โอเคครับ
เอาแอคโคเดียนพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วค่ะ
มือพินพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
มือกลองพร้อมนะครับ
ค่อยปวดฉี่นั่น
โอ้ย
โอ้ขออนุญาตจากข่าวเด้อ
ไปใส่อีกบ้าน
ให้ชี้จากบ้าน
เอาเอา
พี่
โอ้ยเต้นตอดไป
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดากยิ้มได้เด้อบัดนี้
โอ้ย
โอ้ย
เอามันมาเอามันมาใคร
ตีของสักคนจังค่อยมา
ที
โอ้ยอย่าดึงแหงได้
มันเป็นหยัง
อุ้ยมันหม้อเลยเนี่ย
โอ้ต่อไปดิกูจะบดกินกบอีกจักเทื่อกู
เป็นหยังเอาเนี่ย
เห็นดากบักบอดนี่แล้ว
ก็ปิ้งกบ
โอ้ยมันเป็นงีดงีดอยู่ด้าน
มาเถอะแม่
โอ้ยย่างยากแล้ว
โอ้ยหามเอ้ยปวดฉี่แล้วย่างบ่ออกปั่นพ่อเงี้ยหลอดปั่นนี่
คนลุกเงาๆไปเลย
มา
บัดนี้พวกเราชาวทีมงานเลียงอีลานหมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา มอบความสุขให้กับพี่น้องนะครับ
จะเปิดผ้ากลาง มาเรียกหมอลำน้องใหม่อย่าพากันเฝ้าสันสานไหลเพื่อเป็นแรงใจให้ลูกหลาน ตั้งวงมาสามปีว่าจะมีมือนี้ที่ได้รับงานผู้คณะแห่งเป็นตายานมุนอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนา เล่นมือนี้เพราะว่าซ้อมกันมือวานเรื่องผลงานพอรับปากกันน้องนะ นักดนตรีก็มีแต่ส้มชียา
เอาเอาเอา เอาเอา
บอดเอ้ยบอด
ผู้ใดลักกองไปเสือบัด
แต่กูสงสัยมึงกับพ่อแห้งแหละมาตีกองจังสี่อีก
เออ
โอ้กะจิมุนอุ้ยปุ้ยคือซื้อคณะนี่กูลาออกจากโคโศกนะกู
โอ้ยข้อยก็บ่อยู่คือกันล่ะ
จะไปใส่บาตรดิ
หารถคนขี่แต่แล่หาเสียงกัน
อันอัศลี
ฮะ
อันขอโทษขอโทษพี่น้องแหละเด้อค่ะเนอะแล้วก็ตาบอดเนาะให้อภัยกันแน่
อัน เอา เอา
อัน
เฮ็ดยังเฮ็ดยังไงเนี่ย
เอาให้มุกข่อยเอาพระเอกออกมาซะก่อนซะ
ฮะ โอ้
นายไหม
เจ้าผิดสลีเด้อ
อยากอยากอยากเล่นต่อ
จ้าให้เล่นโตซะก่อนเถอะ
เอาเอา
บ่เล่นนะมึงเด้อต่อนั่น
เป็นหยังอ่ะ
ไม่ยัง
โอ้ยตอนแล้วป่วยอยู่สองมือสามมือ
เล่นต่อไปบ่ไม่เล่นต่อ
โอ้
เออเอาเอาเล่นซะเล่นซะ
เออเออเอาผู้บรรยาย
เล่นพอเล่นพอแล้ว
เอาต่อไปฟังล่ำสลับไปน้องเอ้ย
เออเบิ่งพระเอกก่อนแม่เนาะ
ผู้ฟังเอ้ย
แม่ยังละผู้เว้าเอ้ย
โอ้ย มาเบื่อแต่พวกบอกตาบอด ผู้ฟังเอ้ย
อืม
ผู้ฟังเอ้ย
อืม
เหลียวมาเบิ่งทั้งพี่บักตีกองสิปากแตก
ขั้นเหตุการณ์จังซี่โตคอยสิเล่าหลบ
ลบไปอย่างมือนี่
ย่านปากแตกแบบนี้
โอ้ย พี่น้องเอ้ยเอฟเอฟห้องอย่าเฝ้าว่าเสียงกบเด้อ หาเป็นงูตามท่านตอดตายบ่มีหูใด เบเบห้องงัวเฮาอย่าเฝ้าว่าบัดถ้าเป็นสัตว์เสียเสือสร้างสิคาบข้อมวลมวลเขาใด
ลบห้ามองลี่บ่
ภาคแล้วเข้าไปเลย
แม่ยายนกให้คอยเล่น เป็นผู้ร้ายด้านหน้าเวที ติดต่อกันมาหลายปี ขึ้นเวทีให้คนเว้าใส่ ลีลาท่าเต้น ตลกล้อเล่นชอบใจ คิดหาแต่แนวขี้หายเว้าใส่ให้คนเฮฮา แสดงบทบาท ที่ขาดคะแนนสงสารให้เป็นหัวหน้าฝ่ายมารสั่งการเรื่องความชั่วช้า พระเอกนางเอก ตลกรุ่มปล่อยรุ่มดา ผู้ชมพากันสีหน้า ห้องดาบักแพรอัปรี ออกหน้าเวที ขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่บักกอกใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ออยากตนหาแลนหีเมื่อถูกรุมตีด้วยแส้สายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเร้น บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องไห้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่มี ออกหน้าเวที ขี่เราตีกันวุ่นวาย ผู้สาวแน่บกอกใส่พ่อใหญ่แม่ใหญ่สันสาดลูกนี้ ตัวโกงอย่างเรา หาคนเข้าใจบ่มี พ่ออยากโตนหาแลนหีเมื่อถูกรุมตีด้วยแส้สายตาเข้าหลังเวที บ่มีผู้ขอลายเซ็น ต้องหามุมนั่งหลบเร้น บ่อยากให้คนเห็นหน้า งุมงอนห้องไห้ น้อยใจในโชคชะตา รางวัลตอนจบโจรา คนเช็ดน้ำตา บ่มี ขอบคุณครับน้ำตามหาโจรนะครับ โอใจก่อนทุกทาน
อันหมอลำ หมอลำอย่าเฝ้าลำ อันมันเป็นอากาศที่หนาวๆจังใดเด้อ
ไม่เป็นหยังแล้ววะนี่
ให้ ให้ใส่เสื้อก่อนเด้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
ฮอต อันฮอตยามเต้ยยามไหนบัดหารับกับปุกเนี่ยได้
เออก็จะปลุกมึงดอกฮอเตอร์น่ะ
เออให้ให้ใส่เสื้อกันหนาว
อดใจก่อนทุกทาน
มันอดบ่ได้แล้วมันหนาวเนาะ
หนาวให้เขาลำอะ
อดใจก่อนทุกทาน เย็นไว้ก่อนอย่าหุนหัน ชมผลงานชาวคณะให้อวยมาเวลานี้ นี่ท่านเดียวมาตอนผมลูกแพรอุไรพรกำลังย้อนเข้าเรื่อง หมอลำดีลือกระเดืองเสียงอีสานแม่นกน้อยบ่ถอยลา เพิ่นสาลือ ละนอ จะเด็ดขึ้นน้ำเบินกำลังเพื่อนน้ำสาวหัวใจเนาอย่างมีครูอยู่กับพ่อและน้องใจยั่งของเกี่ยวผู้สาวเคยได้จากคุยเบาสาวหากบ่สนใจเขาลดโง่ไปมักเสี่ยวกันสิคันซ่อนบุญบักไฟปีนี้กับมวนอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าผู้ขาในกระทากระข้องน้องไส้ลาอุดมซักส่งไปให้ลำให้เลี้ยนอยู่กรุงเทพกรุงไทยบุญลาเท่าปันนี่เออ
เจ๊
เอา
เราถึงอุดมตี
แสบฮิต
ไม่ถึงอุดมซักกันนะ
มาแต่ย่ำเลยละเฮ้ย
เอามาตะโดดแล้ว
แกได้จะไปแต่งตนแต่งตัวจังซี่ฮันนี่
แต่งอยู่สิล่ะเอาป้าป้ามาบ้านเฮาก็เลยดีดพินซอยเปิ้นกับกองขบวนป้าป้านี่แหละ
เอาคันอีพอเห็นนี่เราบ่มักย่างขนาดเด้เนี่ย
เป็นยังเราก็สิบ่มา
ว่าไปแก้ออกซะไปยังเฮ้ย อายอยากอายผู้อยากอายคนได้บุญบังไฟปีนี่ไหม
เก๋ สิไก่เห็นหยังนั่งแต่งตัวเป็นมันผิดมองได้อ่ะ
โอ้ยกะหูอยู่แล้วว่าอายบ่มักกระเทยเนี่ยไปไปไปหาแก้ว
เอามากบ่มากไปหยังข่อยมากแหม
เอามึงสิแก้ออกบ่เดียวเนี่ย
บอกว่าแก
แก้ออกไปหยังเดียวเนี่ย บอกว่ากูบ่มักกูบ่มัก มึงสิแก้ออกวะ
บ่แก
บ่แก้บ่
โอ้เจ็บอีหลีโอ้
โอ้จอมาคักเนาะ
โอ้
เฮ้ยมึงสิแก้ออกวะ
บ่แก
มึงมาหล่อเลี้ยนมันบ่
บ่ได้
มึงเฮ็ดใส่กูมันบ่
บ่ได้
เฮ็ดใส่กูมันนะ เฮ็ดใส่กูมันบ่
โอ้โห
ไผพามึงเปลี่ยน
โอ้
ไผพามึงเป็น
อีเจิน
มันอยู่ไส
นางเงินมึงอย่าเอาเปรียบกู
โอ้ กูละว่ามันไผสอดกูตั้งแต่ที่แรก นั่งเอานอนงกงกอยู่เนาะมึงเนาะ คักเนาะมึงเนาะ
ฮอดยามเต้ยแล้วบ่ คือคือปลูกแห่งแท้เอาเพลงอย่างก้อน
เตยโส
มึงจะเตยมันวะเฮ้เฮ้
เอาเล่นเรื่องยังคือวื้อใส่ค่อยบัด
มึงมึงคือเศร้าบอดไว้แท้
พอถือตีนเล่นเรื่องอย่างน่ะ
วงเวียนชีวิต
บ่ต้องบอกแก
แกออก
มึงสิแกออกปะ
กูบอกแก
แกวะ
แล้วแล้วแล้วชื่อซอยกูแล้ว
ร่วมมือร่วมใจ
ร่วมมือร่วมใจ มึงแล้วเหรอเจ้
แล้วแล้วกูเล่นนำเนี่ย
ได้มือได้เมื่อสู้แบบแล้วมึงนี่เนาะ
เชิญมึงแต่งมึงแต่งตัวแล้วมึงมาคือพ่อใหญ่เป่าปอรับปัก
เล่นเรื่องในปลูกมันขึ้นมาฆ่าบ่กูมักแต่เด้เรื่องเนี่ย
มึงแม่นบ่พาน้องไส้กูเป็น
ก็เป็นอีจื้น
อืม
อันเป็นอีดาว
อืม
เจ้าคือไอ้จะเด็ด
อืม
อ่ะเข้าเรื่องละบัด
ถามเรื่อง
ไอ้จะเด็ด
อืม
อันน้องนูมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองนั่นเจ้าเป็นอย่างจังบ่คอยเว้าคอยจ๋า
อันนี้มันน้องของกู
เอาน้องของเจ้าแต่ว่ามันเป็นหมู่คอยไดคอยดูแลมันอยู่กรุงเทพพูนะ
มึงก็ฮู้อยู่แล้วมึงฮู้บ่ว่ากูบ่มักกระเทย
บ่มักเจ้าต้องยอมรับได้เอาไปจังใดมาจังใดนี้
โยม
ไม่ยังอ่ะ
แม่นเสียงหยัง
สีขากัน
หมายความว่าแม่นเสียงคนตายบ่แม่นติ
บ่ทันตาย
บ่ทันตาย
บ่เว้าได้อยู่
โอ้เสียดายเดี๋ยวว่าเอาคันบ่ทันตายนี่ได้เบอร์โทร
เอา
ใจขาดบ่ได้ก็โทรไปเบอร์นี่ละ
อันนิมนต์ <laughs> นิมนต์ไปใส่น้ออันพี่เน่น
บ่แม่นเณรพระ
พาหามาหยังมาหน่อยเลย
น้อยเห็นผิดไปแฮงบ่
เอากูว่า
พระบันไดใส่เกือบบูดวะ
กูกูกูว่าพระได้ที่ตายบัดนี้
มันคือวางสัตว์
มันเว้ากวนไหน
<laughs>
อย่าไปซ่าเพิ่น
มึงอยู่หัน
อยู่บ่
ลงเฮือนกูนี้
แล้วจะเดี๋ยวเจ้าอย่าตีก่อน
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องโอ้ยก็ฟังกันแน่คันเว้านั่นน่ะน้องมันมาบ้านเที่ยหนึ่งเที่ยเดียวเจ้าคือเก้านั่นล่ะโอ้
เออสมบทบาทครับน้องมึงเนาะ
ส้มบ่
พี่น้องว่าอีจืนเรียนสมบทบาทบ่ครับตบมือให้มันจะบาทนะครับพี่น้องครับ
ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยคันมีติ๊บแห่งสิคักกว่านี้ได้อขอว่า
โอ้มา <laughs> มาหาเงินโดยเฉพาะด้วยมึงนี่เนาะ
ก็หาเงินเนาะบ่ได้มาหาหน่อไม้เนาะ
บ่ต้องมีติบมีเติบดอกนะ
อะไรล่ะแม่
แม่สิคืนค่าโตให้เอง
อันไหน
เล่นให้มันสมบทบาทนั่นเพียง
เอา แม่เบิ่งอยู่บ่
ห่วยบ่เบิ่งจังไดเนาะ
โอ้ย
เบิ่งอยู่ใส่อยู่นี่
อีหลีเลย
นี่ละเบิ่งอยู่จอนี่ล่ะมันมีกล้องจับมาตัว
เออเออเออ
ให้สู้เล่นเล่นเขาเปียงสู้สิถือหักค่าโต
เอา โอ้ยผมกับสมบทบาทนะแม่
แม่ แม่กัน
ผู้ถีบกระถีบให้มันสมบทบาทเนี่ยแหม่
ครับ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 
แม่
ผู้ใดถือถีบก้อนนั่นผู้นั้นได้ค่าโตคืน
บ่
สมเจ็บสมปวดกล้าเจ็บกล้าปวด
บ่
เออมึงบ่ต้องจ้องกูดอกใส่กล้องดอก
มาเฮ้ย
เอาแม่นก
เอา
โอ้ย
อันจะได้จังหันใจออกอยู่ในนั้นนะ
คือได้ยินคือได้ยินว่างวดรถหลายแท้
งวดรถกันสี่สิบแปดเดือนพูนะ
เอา
อีแม่อีแม่เขาว่ายังไงก่อน
อันบัตรที่เพิ่มค่าตัว
ไผกล้าเจ็บกล้าปวดผู้นั้นได้ค่าโตคืน
เออเอาโอเค
ทีบทีบกับทีบพี่เรียนวะนี่
เออ
ทีบอีหลี
อ่ะไป
ผู้ใดเจ็บปวดไอ้ไอ้ถีบน้องเนี่ย
ไปลงเฮือนกูนี่ ลงเฮือนกูนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวทีบทีบทีบ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ถีบก่อนไอ้ถีบน้องก่อนไอ้ถีบน้องก่อนถีบก่อนถีบก่อนถีบก่อน
ทีบ โอ้กูอยากมีกล้องถ่ายไว้ได้ถ่ายนี่ อันแยงขาข้างนึง
มัน
โอ้
มันบ่ยุติธรรม
จุด
มันต้องโอส้มกัน
โอ้ส้มเพื่ออย่าง
ผู้ใดชนะผู้นั้นถึกถีบก่อนตามอีแม่แล้วเบิ่งอยู่ในกล้องนั่นอยู่ในจอนั่น
อ่ะได้มา สาธุเด้อมือเอ้ยมึงฮู้เด้อว่าเขาเสียวอย่างออกมาเด้อ โอมพวก โอมพวก โอมพวกกูชนะเลยนั่น
ชนะ
มึงเอาออกมาเฮ็ดอย่างน้อยๆนี่
มึงเคยเห็นแหนงหน่อไม้บ่ เสียเขาเด้เนี่ยกูชนะคือเก่าเลยล่ะแม่เบิ่งนะแม่
ตัวก้อนบ่
จ้า
อ่ะ
อีดาวก่อน
อาจจะได้เจ้าจะมาจีบกู
ลงเฮือนนี่ ลงเฮือนกูนี่
กูรับไม่ได้
ไป
ปาดคือฟ้องเกยแท้
บ่ทันได้ถีบอยู่ได้เดียวเนี่ย
เอา
บ่ทันได้
ถีบบ่ทันถือกอยู่
บ่ทันถีบตี
ถีบบ่ทันถือก
แสดงว่ากูอยากได้โพดที่สัน
เฮ้ยมึงจะ
มันสู่ตัวบ่ได้ดอกเพื่อน
เออมึงซะเพื่อน
เอาจังสั้นติหมอ มา
กูกันโลน้ำให้มึงซะเพื่อนมานะไอ้ขอโทษ
จะได้ก็ได้
โอ้เพื่อเงินอย่างเดียวแล้วเพื่อน
โอ้ยก็ก็ออกรถเนาะสู่ ออกมาแล้วก็บ่ได้ชี้ได้เด็ด
ผู้ใดขี้ให้ละเพื่อน
เพราะยายโตอยู่บ้าน
เอาขอจะสมบทบาท
อ่ะอ่ะ
มา
มา
ลงเฮือนกูนี้
อ่ะจุด
ลงเฮือนกูนี้
อย่า ค่อยเว้าค่อยจ้ากันก็ได้
ยับมาพี่มาถีบอยู่พี่สันได้เดียวนี่
เอาอยู่นี้ก็ได้ดอก หนึ่งสองสามสี่
หัวหน้าเพิ่นว่าคันถีบไกลเท่าใดแฮ่งได้ค่าตัวเพิ่ม
บ่
บ่ว่าแต่หัวหน้าว่าแล้วมันแม่นอีหลีถีบไกลๆโลด
เออปะเอาไปถีบมาแต่สกุลพุ่นปะ ปะไปย่าง
เอ้ยหามึงเอ้ยถีบมาจากสากลมันสิบ่สอดแกงก่อนสิ
ย่าง
ว่าไม้นั่นถีบให้มันเจ็บๆไกลกูนี่ลงเฮือนกูนี่
เออ อาจจะได้เจ้าจะเขาละ
อย่าเห็ดน้อง คอยเว้าคอยจากกันเจ้า
กูว่าท่านได้โยกไปอยู่ได้เดียวนี่
เอาใหม่เอาใหม่โอ๊ย
เก่งเก่งไว้นะ
ไป
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเห็นมัน
ไป
คอยเว้าคอยจากกัน เจ้าอย่าถีบมานะ
สโลโมชั่น
อยู่ท่าเก้านั่นล่ะ
โอ้ได้ทุกรูปแบบอีหลีเนาะ เป็นแต่ได้ค่าตัวเพิ่มอยู่เฮ้ย
เออบอกแม่เพิ่นแน่
โอ้ยบ่ต้องบอกแล้วเบิ่งอยู่
เบิ่งเนาะเบิ่งเนาะ
เบิ่ง
หลานเอ้ย อันบักลานมือที่ซอนั่นนะ มึงจะเล่นเพื่อชีวิตและกูบ่ชอบ
มึงมักแบบใด
เอาแบบล็อก
เล่นแบบลอกๆให้มัน
ๆเนี่ยเป็นตาตาย
ว้าว
เอ้า
เอาเลยไอ้
มึงสิเศร้าไงบ่ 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 เฮ้ย
โอ้จุกเด้อกูนะ
เดี๋ยว เจนิด
ลงเงิน
มึงมานี่ก่อน
เอาดาวดาวบอกไอ้แม่
จะพอถีบเจรจากันซะก่อน
เจรจาอย่างมึงก็หู้อยู่แล้วว่ากูบ่มักกระเทยลงเงินกูนี่
เอ้ามึงก็สิว่ามึงรอเนาะ
รอแล้วกู
มึงเลิศหลาย
อย่าอย่าเห็ดน้อง
เลิศแล้ว
ท่านว่าจะสว่า ดาวบ่ทันตายคือปอกบักพร้าวแล้วนั่น บัก บักพร้าวน้ำหอมพร้อมเด้
พอแล้วว้าวมันแม่นบอกว้าว
ไปหยัง
ว้าวกอตะไคร้
ที่ภาษา เขาอยากลองดู
มึง มันลิงหลอกเจ้าหัว
นี่นะ
มึงสิลงเงินกูนี้ป่ะ
เจินมึงมาเจอกับแม่เจินเจินอีเจินไปจ้าเจิน
จะ มึงมาแม้มึงกล้าตามกูมา
อีห่าเอ้ยเมื่อคืนไปตัวตีบหลายกล้องกับเพิ่นกันน้ำบ่ทัน
มึงกล้าตามกูมามึงตามมา
มึงอยากได้เพิ่มบ่ค่าตัว
อยากได้แล้ว
โดดลงหันนั่น
โอ้ย คันโลงนั้นกูจะได้ใส่เงินบ่ บ่มันจะได้เจ็ดบาทซะบ่
มึงสิได้ลงมาง่ายบ่
บ่มึงกล้ามึงขึ้นมาหักกูก็ได้
เจินเจิน มึงเป็นหยัง
ไฟซอสโก
โอ้ยเป็นอีหลีนะแม่
บ้าดิ เขาเห็นซาว่ารถเหยียบกูอยู่
<laughs>
กู
เดี๋ยวกูเบิ่งมึงก่อนเจ้าเผาทีมมึงสิถีบไปทางไหน
กูกล้าบอกว่าใหญ่กูเห็นสูนะ
กูอยากเห็นมึงคือกัน
เข้าใจปะ
อ้าว
ไง
อ้าว
ไง
โอ๊ย
มึงเข้าใจปะ
มึงกินสมบัติแปดมาดี สร้างเลยว่ะ
เข้าใจปะ
โอ๊ยบักข้าบักหาหัวเถือก ว่ามึงเลิศเนาะ บอกว่าเขาบ้านเขาเมือง
อืม
ดาว ดาวลุกขึ้นดาว
ยังเยอะ มึงจะต้องเป็นกระเทยบ่
เสียใจ กูเป็นมาแต่น้อยเท่าไงแล้ว แม่นเท่ากูก็สิบ่เท่าเป็นกระเทย
ปานนั้น
ตายไปกูก็สิเป็นผีกระเทยคือเก้าดอก
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าบ่ได้
ฮะ
กูอยากรู้ว่ามึงเป็นหยังคือเศร้าเป็นกระเทยบ่ได้
ก็กูสิบ่เศร้าเพราะว่ากูตัดทิ้งหมดแล้วนี่ เอาใส่ลูกโป่งสวรรค์ลอยไปขึ้นแล้วขึ้นฟ้าฟ้า
ก็ไม่อยากได้เศร้าก็ได้เด้ล่ะ
เฮ็ดจังได
เอาของหมามาต่อก็ได้ตัว
กูบ่เอาของหมา กูขึ้นยากยามกูปวดเยี่ยวนะ คันบ่มีล้อรถกับเสาหัวกูเหี่ยวบ่ออกได้ เอาอันอื่น <laughs> ไอ้มึงไปทางไหน
เป็นตาสั่งบ่
เป็น
เข้าไปทางนี้ล่ะ ลุยมาเลย
ไอ้ฮูตัวบ่ ว่าเป็นตาสัง
ฝ่ามันโลดแต่ละ
มึงมาเด้อ พวกเอาดาว มาแล้วดาว ดาวเก็บของดาวไอ้มาแล้ว